หมอสูแม่ลูกอ่อน เดย์แปด กำลังปั๊มนมอยู่ <laughs> ปั๊มนมไป กินข้าวไป ป้อนนมลูกไป มัลติแทสกิ้ง มาดูกันว่าวันนี้หมอสูแม่ลูกอ่อนกินอะไร
ต้มจืดนะคะ ใส่แบบพริกไทยเน้นๆหมูนี่คือพริกไทยเน้นๆต่อมาก็คือผัดขิงนะคะ ขิงอ่อน ขิงนี่คือช่วยกระตุ้นน้ำนมและที่สำคัญนะ ช่วยให้เบบีเนี่ยไม่ท้องอืดด้วย อันนี้ตัวเด็ดเลย หัวปลีเน้นๆเห็นไหมเอามาเป็นต้มยำนะ ต้มยำหัวปลีกระดูกหมูนะคะ น้ำค่ะ อันนี้ก็คือน้ำหัวปลีขิงนะปลีกับขิงต้มเน้นๆไม่มีน้ำตาลสิ่งนี้ที่กินหมดไปแล้ว ซุปไก่ ดำใช่ไหม ซุปไก่ดำตุ๋นนะคะ ที่รีวิวรสชาติไปแล้วนะ
วันอื่นๆก็กินวนๆไปแบบนี้ หนึ่งสัปดาห์ปั๊มนมก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ชอบสาระดีๆกดติดตามหมอสูแก้วแก้วกันไว้นะ